ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ อยู่ในคำที่ผมเขียนชี้แจงที่ผมโพสต์อยู่ใน
ไอ้ ในไอ้
IG ของผมตามนั้นทุกๆอย่างครับ
อา อะฮะ
ครับผม
มีอะไร
ตามนั้นทุกอย่างครับ
มีอะไรนอกเหนือจากนั้นไหมครับที่แบบว่ายังติดค้างในใจเราอยู่ที่เรายังไม่ได้พูดอะ
ผมเขียนทุกอย่างไปอยู่ในนั้นหมดเลยนะครับแล้วก็ผม
อะฮะ
คือเรื่องเนี้ย คนแรกที่ผมโทษเลยเรื่องเนี้ย ก็คือตัวผมเอง
อือฮึ
ผมโทษตัวเองเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าผมคิดอะไรหรือว่าผมรู้สึกว่าตัวเอง ไปเชื่อได้ไงหลงเชื่อได้ไง
อา อะฮะ
โง่มากที่บอกว่าเว็บไซต์หนึ่งสามารถจะมาเทรดแทนเราอะไรเงี้ย ผมหลงเชื่อได้ไงนี่คนแรกที่ผมโทษเลยคือตัวผมเอง
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่ผมสูญเสียไปทั้งหมดผมคิดกับตัวเองตลอดว่านั่นคือบทเรียนราคาแพงของผมที่ผมต้องจ่ายไปกับการโง่ของตัวเองเจ็บแล้วก็ต้องจำครับ
ตอนนั้นมีใครชักชวนครับพี่โตตอนที่ก่อนเริ่มจุดเริ่มแรกของเราที่ไปรู้จักตัวนี้ไอ้ตัว Forex3D เข้า
มันเป็นการพูดคุยกันแนะนำกันอยู่ในกลุ่มที่เล่นกีฬาด้วยกันครับเหมือนที่ผมเขียนเลยครับตามนั้นครับ
อะฮะ
มีการยืนยันจากฝ่ายหนึ่งว่าเขาไม่ได้ชวนชักชวนใครครับพี่โต
ไม่ได้ชวน
ครับผมก็ตามที่ผมเขียนเลยครับอย่างที่บอกว่า เป็นการพูดคุยกันอยู่คือผมไม่แน่ใจว่า
อืม เขาชวน
เส้นระหว่างการบอกว่าชักชวนหรือการแนะนำคืออะไรแต่ เราเรียนรู้จากการที่เราวันนั้นเล่นกีฬาด้วยกันแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยกัน
อืม ครับ
แล้วก็ส่งเว็บมาแล้วเราก็เข้าไปดูเว็บแล้วมันดู
ดูน่าเชื่อถือ
น่าเชื่อถือมากผมบอกเลยผม ไม่พูดเยอะเพราะว่าผมมันคือพูดตอนนี้มันดูว่าไปเชื่อได้ไงแต่ถ้าเกิดคุณได้เห็นเว็บจริงๆอะมันก็ ผมพลาดเองที่ผมไปหลงเชื่อครับ
อย่างตอนนั้นที่เราใช้เวลา
จริงๆโตเองได้มีโอกาสคุยกับทางเจ้าตัวน้องเขาบ้างไหมคะถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ได้คุยครับ
คือเราเลือกที่จะไม่คุยเลย
คือ อย่างที่ผมเขียนเลยครับว่า ผมอะ เวลาเรา รู้สึกว่าผมเข้าใจมาตลอดมันคือการลงทุน forex เนี่ยผมเข้าใจมาตลอดคือการลงทุนเวลาเราทุนอะไรผมคิดว่า มันคือราคาที่เราต้องจ่ายกับความ โง่ของเราเอง
อืม
เราโดนไปมันคือณตอนนั้นที่ไม่ทำอะไรเลยก็เพราะว่ามันคือความผิดของผมล้วนๆเลยผมตั้งบอกตัวเองทุกวันว่าจะไม่ทำอย่างนี้แล้วจะไม่มีการลงทุนหรือทำอะไรโดยที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ครับ
การ
คิดไหมคะว่าเราจะกลายเป็นลูกทีมของใคร
มันมี
คิดไหมคะว่าเราจะกลายเป็นลูกทีมของใคร
คิดไหมคะว่าเราจะกลายเป็นลูกทีม
ไม่คิดผมไม่ทราบมันคืออะไรเลยผมก็รู้พร้อมทุกคนครับ
อา
พี่โตครับอย่างนี้คือ
จริงเป็นการลงทุนครั้งเดียวหรือว่าค่อยๆทยอยลงทุนไปเรื่อยๆอะโต
ตามที่ผมเขียนใน IG เลยครับก็คือตามที่เขียนนั้นครับ
พี่โตครับถ้ากับว่าเราติดกับดักความโลภเหมือนที่ในโซเชียลเขาชอบพูดกันไหมครับเกี่ยวกับ
ความ
Forex 3D อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าคือ
เออ
แต่ก็พูดยากเหมือนกันนะ
อืม
ก็เหมือนชวนผมชวนมาทำงานอ่ะ
เออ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 
<coughs> ใช่ไหมหรือว่าชวนไปหุ้นต่างๆที่มันอยู่ในตลาดหุ้นเยอะแยะเต็ม
ครับ
มัน
ไปหมดอ่ะใช่ไหม
คือสมัย 3-4 ปีก่อนนะครับ
ครับ
การลงทุนมีหลายรูปแบบมากสมัยนั้นมาสมัยนี้มีเยอะกว่าเก่าอีกนะครับแต่สมัยนั้นเนี่ยเราไม่รู้คืออะไร
อืม
อืม
นี่คือการ ลงทุนครั้งแรกผมเลยผมก็ไม่รู้มันคืออะไร
อะฮะ
นี่เป็นบทเรียนที่ผมอย่างที่ผมบอกนี่คือบทเรียนสำหรับผมว่าก่อนที่จะลงทุนจะทำอะไรเนี่ยเราต้องรู้มันคืออะไรครับ
อา
หลังจากนี้คือจะทำอะไรเราต้อง
เรียกว่ามีประสบการณ์
มีประสบการณ์แล้วเราเจ็บแล้วเราจำต่อไปนี้จะทำอะไรจะลงทุนอะไรเราต้องศึกษาเราต้องรู้เราต้องอธิบายแล้วมันคืออะไรครับผม
อืม อา
ความไว้เนื้อเชื่อใจกับคนในวงการบันเทิงนะครับพี่โต
อย่าง
ในการลงทุนต่างๆเรา จะทำยังไงกับ
เข็ดเลยนะคะ
อย่างที่บอกครับว่าผมโทษตัวเองครับ
อืม
ถ้าเราไม่เข้าไป ดูเข้าไปเล่นเข้าไปลองดูมันคืออะไรแล้วก็ลองลงทุนโดยที่เราไม่รู้เนี่ย มันคือตัวเราล้วนๆ
ณวันนี้ยังไม่ได้เงินคืนใช่ไหม
ผมไม่เคยได้ อะไรคืนครับผมไม่เคยได้รับอย่างที่ผมเขียนเลยครับว่าผมก็ไม่เคยได้รับเงินเพื่อจะไม่พูดอะไร
ไม่เคยได้เลย
ไม่เคย ตรงนี้ผมมั่นใจว่า มีหลักฐานสามารถตรวจสอบได้สามารถตรวจสอบและผมยินดีให้ตรวจสอบผมไม่เคยได้รับอะไรทั้งสิ้นครับ
พี่โตครับอย่างทางโซเชียลก็
และจนถึงตอนนี้โตเองจนถึงตอนนี้น้องโตเองคิดอยากจะดำเนินคดีอะไรบ้างไหมคะหรือแจ้งความในฐานะที่เราเป็นผู้เสียหายโดยตรงเหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะ
ตอนนี้กำลังปรึกษาผู้ใหญ่กับทนายอยู่ครับมีอัปเดตเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบครับ
อย่างคำว่าอายของพี่โตในข้อความอะค่ะมันก็ถูกตีความไปเยอะเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นพี่โตคิดอะไรอยู่คะทำไมรู้สึกว่ามันอายไม่อยากออกมาพูดถึงเรื่องนี้อะค่ะ
ตอนนั้นเรายังไม่รู้คืออะไรเลยครับ
อืม
ผมก็ทราบพร้อมๆทุกคนแหละครับ
อืม
แล้วผมถามหน่อยว่าถ้าเกิด คุณ เป็นผมอะ
เออ
แล้วคุณโดนหลอก
จริง
คุณอายไหมผมก็อายแล้วผมอย่างที่ผมบอกเลยว่าคนแรกที่ผมโทษคือผมโทษตัวเอง
เออ
ผมโทษที่ผมไปหลงเชื่อ ทุกอย่างมันอยู่ที่เรากดถ้าเราไม่รู้เราถ้าเราไม่มันเป็นเพราะเราล้วนๆนะอย่างที่บอกผมโทษตัวเองคำว่าอายในที่นี้ของผมคือผมเขินที่ผมจะบอกว่าเฮ้ยผมยังไม่รู้เรื่องเลย
กด อา อา
ผมก็โดนเหมือนกันผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
อา อา
ครับผม
อย่างผู้เสียหายบางคนเขาพูดถึงการรับผิดชอบของการเป็นแบบคนดังอะค่ะพี่โตมองตรงนี้ยังไงบ้างอะคะ
ครับผม อย่างที่ผมบอกครับอันนี้พูดถึงเรื่องการแจ้งความใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
หลังจากที่เราโดนหลอก
อย่างที่บอกครับว่าผมอะณตอนนั้นที่ผมบอกอธิบายของผมคือณตอนนั้นเรารู้สึกอย่างนั้นณตอนนี้ผมกำลังคุยกับผู้ใหญ่และทนายความอยู่นะครับ
อืม
หลังจากเกิดเรื่องมีเจ้าหน้าที่หรือว่าอะไรติดต่อเข้ามาหาพี่โตไหมคะ
ไม่มีครับผมอย่างที่ผมบอกว่าตามที่ดูจากข้อมูลใน DSI ที่ผมบอก กรณีเดียวที่จะเป็นผู้เสียหายได้ก็คือผมไม่ได้ชวนใครต่อ downline ของผมคือศูนย์ตามหลักฐานภาพออกมาชัดเจนแล้วคือผมเจตนาชัดเจนคือผม downline ผมคือศูนย์
ครับ
คือผมยินดีให้ความร่วมมือทุกๆอย่างครับ
ตามหลักฐานคือโตน่าจะเป็นผู้เสียหายคนหนึ่ง
ใช่ครับผมก็คือ
ที่เราจะเข้าไปร้องเรียน
ผม พูดตรงๆคือผมก็คือเหยื่อและผู้เสียหายคนหนึ่งครับ
อา
อย่างตอนนี้พี่โตมีภาวะแบบเครียดหรือว่าแบบหนักใจอะไรไหมครับพี่
กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
กับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลยอะครับ
นิดหน่อยครับแต่ อย่างที่บอก ผมมั่นใจว่าผมก็เสียหายเหมือนกันผมก็และในทางตามข้อมูลที่ DSI บอกที่ผมบอกเลยครับกรณีเดียวก็คือคุณ downline คุณคือศูนย์และคุณไม่ได้ชวนใครต่อซึ่งผมมั่นใจว่าผมอยู่ในกลุ่มนี้และผมยินดีให้ความร่วมมือทุกอย่างยินดีให้ข้อมูลทุกๆอย่างครับส่วนเรื่องแจ้งความเดี๋ยวผมขอปรึกษาผู้ใหญ่และทนายความแล้วเดี๋ยวผมอัปเดตให้ทราบนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
พี่ โต
พี่โตยังมีอะไรหนักใจอีกไหมฮะ
แฟนที่ให้กำลังใจ
เออ
ผมขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามานะครับ ผมก็พลาดได้ ผมก็รู้เท่าผมก็เสียค่าโง่ได้ผมพูดตรงๆเลย ผมมายืนตรงเนี้ยผมก็รู้สึกอย่างที่ผมบอกมันคือมันเขินที่จะบอก คือ เราเสียค่าโง่ไปครับ แล้วนี่ก็คือสิ่งที่ผมจะ อยากจะบอกทุกคนนั่นเองครับ
อยู่ในประสบการณ์
นี่คือคำอธิบายที่ผมบอกว่าทำไมผมเขินละอายตอนนั้นก็เพราะว่า เราก็ ไม่คิดว่ามันเราก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นครับ
อ่ะโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณครับ
ขอบคุณต่อค่ะ ขอถ่ายรูปก่อน
ยืนถ่ายรูปกันสักครู่นะคะ
พี่โต